การดำเนินงานส่งเสริมป้องกันในเด็กก่อนวัยเรียน ปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญและรุนแรงในเด็กปฐมวัยได้แก่โรคฟันผุ เด็กที่ฟันผุจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ปวด บวม มีผลต่อพัฒนาการและโภชนาการ การดูแลเด็กตั้งแต่ฟันน้ำนมจะส่งผลต่อฟันแท้ และการเข้าถึงบริการทางทันตกรรมจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง รูปแบบบริการเดิมคือออกหน่วยบริการไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีการส่งเสริมป้องกันทันตสุขภาพในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กๆได้รับการตรวจฟัน มีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างครูและผู้ปกครองผ่านเครือข่ายทันตบุคลากรในแต่ละอำเภอ ผู้ปกครองได้รับการสอนแปรงฟันให้กับเด็ก และเพิ่มความตระหนักในการดูแลฟันให้กับบุตรหลาน และเด็กที่ฟันผุจะได้รับการอุดฟันได้เลยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จะเห็นได้ว่าการบริการในอดีตทำให้เด็กได้รับการส่งเสริมป้องกัน รวมทั้งการรักษาโรคฟันผุได้เป็นจำนวนมาก แต่ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขึ้น จึงทำให้รูปแบบของการทำงานเปลี่ยนไป เด็กๆไม่ได้อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และขาดการส่งเสริมสุขภาพ สิ่งแวดล้อมที่บ้านและผู้ดูแลแตกต่างกัน ขาดการเข้าถึงการบริการ เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขจะต้องไปรับงานควบคุมและรักษาโรคโควิด สิบเก้า จึงส่งผลต่อสุขภาพฟันของเด็กอย่างมากมาย จึงเป็นที่มาของการดำเนินโครงการบริการสุขภาพช่องปากร่วม รัฐ เอกชน ในกลุ่มประชากรอายุ สามถึงหก ปี ให้เด็กอายุ สามถึงหก ปีในพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลตำบลบางปู และเทศบาลเมืองแพร่กษา ได้รับบริการตรวจฟันและบันทึกข้อมูลสุขภาพช่องปาก ในฐานข้อมูล และเด็กที่มีปัญหาเรื่องฟันผุ ได้รับบริการควบคุมฟันผุและส่งเสริมสุขภาพช่องปาก และทำให้ได้ฐานข้อมูลสุขภาพช่องปากของเด็กอายุ สามถึงหก ปี มาใช้วางแผนและประเมินนโยบายในพื้นที่ให้ดีขึ้น ทั้งนี้โดยความร่วมมือของรัฐและเอกชนได้แก่คลินิกทันตกรรมในพื้นที่
ขณะนี้โครงการได้ดำเนินการถึงขั้นตอนร่วมลงนามความร่วมมือระหว่างเทศบาลตำบลบางปู สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และทันตแพทยสภา และจะดำเนินการทำข้อตกลงกับคลินิกเอกชนในพื้นที่ เพื่อเป็นช่องทางให้เด็กอายุ สามถึงหก ปีในพื้นที่ ได้เข้ารับบริการส่งเสริมป้องกันสุขภาพช่องปาก หลังจากได้ประชาสัมพันธ์โครงการผ่านโรงเรียนช่วงเดือนมิถุนายนที่เปิดภาคเรียนแล้ว ซึ่งเดือนกันยายนจะได้มีการประเมินผลโครงการ และรายงานผลแก่กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลบางปูต่อไปค่ะ